อืมฟังเทศน์ก่อน เอานั่งนิ่งเงียบสงบ บุธรรมะสู่ฟังจักหน่อย มื้อนี้เป็นโอกาส อันดี ซึ่ง ไม่เป็นจั่งใดเนาะ ออกซะไปยัง <laughs> นั่นล่ะอ้าว อ้าว พอแล้วบ่ต้องเร่งเสียงพอแล้ว นิ่งเงียบสงบ เวลาฟังธรรม พวกเราทั้งหลายก็ต้องตั้งใจ ตั้งจิตไว้ให้มั่น บ่แม่นสิคุยกันจั่งนกจอกนกจิกก็บ่ได้ เพราะว่าเราต้องเคารพธรรม แม้แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเพิ่นก็ยังเคารพธรรมพระสาวกเพิ่นแสดงพระสัทธรรมเทศนาอยู่ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ยังบ่พาเข้าไป นี่อิหยังส่วนมากได้ยินแต่จุกจิกจอแจอยู่ บ่พากันเคารพธรรม สิ่งภายนอกวัตถุปัจจัยเงินทอง ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวค่อยเลี่ยไรเดี๋ยวค่อย หากันก็ได้ดอก แนวนั้น เราตั้งใจฟังธรรมก่อน เพราะว่าการฟังธรรมเป็นสิ่งจำเป็น บางคนบางท่านอาจสิบ่ได้ฟังในสิ่งเจ้าของที่บ่เคยฟัง หรือว่าบางคนได้ฟังแล้วบ่เข้าใจชัดก็ย่อมเข้าใจชัด หรือว่าอาจสิบรรเทาความสงสัยของตัวไปได้สุดท้ายก็คือจิตใจของตัวนั่นล่ะผ่องใส นี่เป็นอานิสงส์ของการฟังธรรมให้ตั้งจิตตั้งใจไว้ให้ดี มื้อนี้เป็นโอกาสวันมหามงคล เป็น วัน ที่ได้ สวดมนต์ทำวัด เพื่อจะสมโภชองค์กฐิน ซึ่งเจ้าภาพ คุณโยมเพ็ญพิษกลิ่นชัย และคณะญาติโยมทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธา ก็ได้ตั้งใจสิมาร่วมทอดในมื้ออื่น เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา บอกเวลาคร่าวๆก็คือ แปดโมงเช้านี่ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง บางคนบางท่านอาจจะยังสงสัยว่าสิเอามาแต่ข้าวสารอาหารแห้งบ่ กับข้าวกับปลาเมื่อนบ่มาติ เอามาคือเก่านั่นล่ะ เอามาร่วมกัน เพราะว่าตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แปดโมงนี่เริ่มเลย พระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นก็สิได้ลงไปรับบิณฑบาต พวกเราทั้งหลายก็ได้ต่อแถวไปพุ่น ตั้งแต่หน้าครัวไปพุ่นละ นำสายทางไปนั่นละ จักสิมากสิน้อยก็ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้พอบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเสร็จแล้ว พระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นก็สิได้ขึ้นมาเตรียมตัวอยู่บนศาลานี่ พวกเราทั้งหลายแม่ครัว ทั้งหลายก็ได้เตรียมจัดข้าวปลาอาหาร ที่พวกเราทั้งหลายเอามาร่วมกัน และก็ทางวัดจัดไว้ จัดเป็นชุดเป็นนั่นเป็นนี่ไปกล้วยขนมส้มอิหยังต่างๆ อาหารการกินนั่นล่ะ ข้าวปลาอาหาร ก็ยกทยอย อ่า ก่อนสิยกทยอยขึ้นมาก็มัคคนายกจะได้กล่าวคำถวาย ภัตตาหาร อ่า ให้ฟังขั้นตอนไว้ กล่าวคำถวายเสร็จแล้ว ก็ยกลำเลียงขึ้นมาถวายพระคุณเจ้ารูปแรก แล้วก็เพิ่นก็สิส่งต่อกันไปเรื่อยให้ยกมาเรื่อยๆเลย ยกมาแล้วเพิ่นก็สิต่อไปเพิ่นก็เลือกไว้เฉพาะฉัน แล้วก็มีพอเพิ่นเลือกเสร็จแล้วก็มีคนรับอยู่องค์สุดท้ายรูปสุดท้าย เฮาก็เอาลงไปเลย บ่ต้องเอาไว้ ให้เอาลงไปครัวพุ่น อันนี้คือในเวลาเก้านาฬิกาหลังจากพระเจ้าพระสงฆ์รับบาตรแล้ว รับบาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้ว ที่นี่หลังจากพระคุณเจ้าเลือกอาหารเสร็จเพิ่นก็จะได้พิจารณาฉันอนุโมทนาให้พร แล้วก็พิจารณาฉัน ฉันเสร็จมันก็มีเวลาอยู่ เพิ่นก็สิได้ล้างบาตรเตรียมตัวพักผ่อนสักเล็กสักน้อย พอเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.ก็ เตรียมตัวผู้ใดมี บริวารกฐินสิ่งต่างๆนั่นล่ะ ก็สิได้เตรียมยกขึ้นมาเตรียมตัวถวาย หลังจากเจ้าภาพเพิ่น วางผ้ากฐินแล้ว นั่นล่ะสิได้ถวายต่อไป อันนี้บอกคร่าวๆไว้ก่อน แต่ว่าเจ้าภาพมื้ออื่นเพิ่นก็สิมาแต่เช้าอยู่นั่นล่ะ แล้วก็อาจสิมาเป็นจำนวนหนึ่ง มาแต่เช้ามาให้ตักบาตรทันว่าซั่นไป เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ แต่มื้อนี้ก็เฮาก็ทำเฉพาะ ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องคณะศรัทธาบ้านเฮาก่อน ก็บ่เป็นหยัง หันมาพูดธรรมะ ธรรมะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับจิตใจของทุกคน สำหรับจิตใจสัตว์โลกทั้งหลายซึ่งเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ถ้าหากบ่มีธรรมะเข้าไปแทรกเข้าไป ชำระ มันก็เกิดความเศร้าหมอง เพราะว่าจิตใจของบุคคลทั้งหลายมันล้วนแล้วช้ำ มันเคยชินไปในทางต่ำอยู่ตลอด มันบ่เคยชินไปในทางที่ดีเด้ มันเคยชินไปในทางต่ำ ถ้าหากเราบ่ชำระสะสางกิเลสตัณหามานะทิฏฐิออกจากจิตจากใจแล้ว มันก็สิมีแต่ความเศร้าหมอง แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็มีแต่ความวุ่นวายในจิตในใจ ฉะนั้นธรรมะซึ่งเป็นความถูกต้องความดีงาม พวกเราทั้งหลายก็ต้องประพฤติปฏิบัติรักษาไว้ นั่นแหละจึงเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งธรรม เพิ่นว่าตัสมาธัมมะทะโลสิยา เพิ่นว่า จึงเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งธรรม จั่งซั้น ถ้าบ่มี พุทธบริษัทภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ทรงธรรมะที่ถูกต้องไว้แล้ว บ่มีผู้ใดสิทรงไว้ ซึ่งเป็นส่วนตำรับตำรา ซึ่งเป็นความถูกต้องก็ฮู้อยู่ ว่าธรรมะแท้ๆบ่มีความเสื่อมไปดอก ธรรมะแท้ก็คือธรรมชาติ ความ เป็นจริงของธรรมชาตินี่แหละ แต่ว่าธรรมชาติตัวนั้น ก็คือจิตใจบุคคลนั่นแหละที่ประพฤติปฏิบัติชำระสะสาง ย่อมเข้าไป รู้ไปเห็นไปพบ นั่นละเพิ่นจึงจัดไว้ว่าปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิ อันวิญญูชน พึงสิรู้ได้ด้วยตนเอง เพิ่นว่า ถ้าหากบ่ปฏิบัติก็บ่ฮู้เด้ ก็สิเป็นขาวสะอาดเป็นลำดับไป ตั้งแต่ทานศีลภาวนา ทานก็คือการให้ การให้การสละจาคะนั่นล่ะ ทานก็มีหลายทานเด้ล่ะ จั่งอาตมาพูดอยู่นี่ก็คือธรรมทาน สัพพะทานังธัมมะทานังชินาติ ว่าการให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง เป็นหยังคือว่าชนะการให้ทั้งปวงวะติ เพราะว่าธรรมะนี่เป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งที่สูงที่สุด เป็นสิ่งที่จะทำให้จิตใจของเรา ยกระดับให้มันสูงขึ้น จนไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ หนึ่งนี่แหละจึงว่าเป็นสิ่งสำคัญ บ่มีทานใดสู่ธรรมทานว่าซั่น แล้วก็ อภัยทาน เนาะ เขาว่าเฮา เขาว่าเฮา เขาด่าเฮา เฮาบ่โต้ตอบ บ่หยังให้อภัยเขา เขาว่าเฮาก็บ่ด่า บ่มีความเกลียดแค้นปองร้ายอิหยัง อภัยทาน แล้วก็วัตถุทานก็เช่นนี่ล่ะ เห็นบ่กองอยู่หั่น วัตถุสิ่งของต่างๆ หรือว่าพวกเราทั้งหลายได้มาร่วมกันทำในมื้อนี้นี่เป็นวัตถุทาน มาแจกจ่ายอาหารการกินจั่ง แม่วาดแม่ชีวาดเพิ่นก็ได้เอาน้ำมานั่น น้ำมาเป็นโรงทาน นั่นก็เป็นวัตถุทานชนิดหนึ่ง เป็นการให้แก่ สัตว์โลกร่วมกันสิได้อยู่ได้กินไปเพื่อจะดำรงชีวิตไปเรื่อยๆ ดำรงชีวิตไปปฏิบัติธรรมไปสละ นี่เรื่อง เรื่องของทาน ให้ ให้พิจารณา ศีลที่นี่ศีล ถ้าแปลตามบาลีก็ว่าศีลา หิน แค่หินมันแปลว่าหิน ความแข็งแรงแข็งแกร่งนั่นแหละ ของหนักแน่นของจิตของใจ จิตใจเฮาหนักแน่น บ่มีความ นั่นใจ ก็เรียบร้อย กายก็เรียบร้อย วาจาก็เรียบร้อย นี่คือเรื่องของศีล บ่ว่าศีลห้าศีลแปด รวมแล้วคือศีลจริงๆก็คือศีลห้านั่นแหละ เป็นศีลกรรมบถสิบ อยู่ในศีลห้าทั้งหมด ศีลในองค์มรรคก็คือศีลห้านั่นแหละ ส่วนเรานั่นก็แตกแขนงออกไปเพื่อจะ เป็นเครื่องที่จะให้พวกเราทั้งหลายเอื้อในการปฏิบัติเพื่อจะไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ง่ายขึ้น ถ้าหากว่าบ่มีศีลที่แปดศีล สิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด แต่มีแต่ศีลห้าพวกเราก็ยังเกี่ยวข้องอยู่ในกามอยู่ บ่สามารถที่จะ ออกจากกามได้ มันก็บ่ทันได้พ้น อันนี้เป็นลักษณะของ ของศีล นะ จิตใจร่าง จิตใจของเราหนักแน่น ภาวนา ภาวนาคือทำให้ จิตใจเราเจริญ เจริญโดยสติโดยปัญญา มีสติระลึกรู้อยู่กายอยู่ใจของตัว ถ้าหากเราบ่มีสติ บ่มีสัมปชัญญะ เราก็สิเผลอทั้งวันทั้งคืนนั่นล่ะ หลงไปกับความคิด หลงไปกับสังขาร บ่มีสติรู้เท่าทัน ถ้าหากบ่มีสติรู้เท่าทัน สังขารมันปรุงขึ้นมา บ่ว่าดีบ่ว่าชั่ว ความบ่รู้จริงก็ไปยึดเอาซะ ใจเฮาที่หลงบ่รู้จริงก็ไปยึดเอาสังขารที่ดีหรือบ่ดีซะ ฉะนั้นให้มีสติฝึกสติให้มันดีขึ้น ก็สิได้รู้เท่าทันอาการทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น ถ้าเฮารู้อาการทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว เกิดดับเกิดดับ สังขารพอบ่พอรู้ทันแล้วมันก็ดับไปอัตโนมัติมันล่ะ ถ้าหากเฮาบ่รู้มันก็ยืดเยื้อ ภพชาติเฮาก็ยาว แต่ว่าถ้าหากสติปัญญามันมีความแข็งแรง มันก็ดับทันที ยืดเยื้อ สลายตนะรูปนามทั้งหลายที่เพิ่นกล่าวไว้ในตำรับตำรามันก็บ่ยืดฮอดภพฮอดชาติฮอดรูปนามดอก มันก็สิดับลงอยู่ตรงนั้น ก็สิเกิดดับเกิดดับให้พิจารณาลงไป อันนี้ นี่แหละจึงให้ฝึกสติสิได้เห็นความเป็นจริงของกายของใจ กายใจนี่คือกองทุกข์ เพิ่นว่าสังขิตเตนะปัญจุปานะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เพิ่นว่าขันธ์ทั้งห้าคือกายคือใจนี่เป็นทุกข์ เป็นจั่งใดมันจึงว่าเป็นทุกข์ เฮานั่งนี่มันปวดมันเมื่อยบ่ มันเป็นทุกข์จั่งซั้น ทุกข์เดี๋ยวก็เจ็บนั่นปวดนี่เดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็กระหาย เป็นทุกข์อยู่ทั้งวันทั้งคืนให้เบิ่งตามความเป็นจริงก็สิเห็นว่ามันบ่แม่นเฮาบ่แม่นเขามันเป็นเพียงวัตถุธาตุเท่านั้นเดี๋ยวจักมื้อวันมันก็แตกเด้ล่ะ จักมื้อจักวันมันก็แตกจิตใจคือกันนั่นล่ะมันทุกข์จั่งใดคือว่าจิตใจมันทุกข์ติบางคนมีแต่ความสุข ความสุขก็คือความทุกข์ชนิดหนึ่งนั่นเองเพราะว่ามันเป็น ความสุขของนี่เห็นบ่เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็เศร้าหมองเดี๋ยวก็ผ่องใสนั่นมันเปลี่ยนแปลงความบ่เที่ยงนั่นเองนั่นล่ะความบ่เที่ยงมันจึงเป็นทุกข์เพิ่นว่าสิ่งใดบ่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นบังคับบ่ได้นั่นสรุปแล้วก็คือรวมแล้วก็คือทุกข์นั่นเองให้รู้เท่าทันอยู่หั้นเรียนรู้ไปจนตราบใดเฮาชีวิตเฮายังอยู่อยู่นี่ให้เรียนรู้กายใจไปเฮาสิเห็นสัจธรรมใน ร่างกายจิตใจเห็นสัจธรรมในโลกถ้าหากเฮาบ่ประพฤติปฏิบัติบ่พิจารณามีสติน้อมลงสู่เจ้าของมันก็สิออกไปแต่ทางนอกแล้วก็อันนั้นอันนี้อยู่ข้างนอกอยู่แต่ละวันแต่ละคืนเลยบ่ได้สนใจตัวเองได้จักสิบขณะยี่สิบขณะก็ยังดีแต่ละมื้อแต่ละเว้นนั่นล่ะเพิ่นจึงว่าสติสัมปชัญญะหรือปัญญานี่จัดเป็นสิ่งสำคัญเพิ่นยกไว้แรกเลยธรรมะมีอุปการะมากก็คือสติกับสัมปชัญญะเนี่ยสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวนี่เป็นสิ่งสำคัญในพวกเราทั้งหลายได้พิจารณา ให้เรียนรู้ไปเฮาก็สิเห็นความจริงไปเรื่อยๆถ้าเห็นความจริงแล้วมันสิเกิดอิหยังวะติ ความจริงเห็นความจริงแล้วเฮาจะถอดถอนความยึดถือ ออกจากกายจากใจเวลามันเจ็บมันป่วยมันสิตายบางคนเห็นบ่ล่ะบ่ได้ฝึกบ่ได้ปฏิบัติก่อนตายโอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวมันเจ็บอยู่เด้ล่ะร่างกายแต่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เปรียบใส่ธนูเด้ธนูยิงใส่ ปกติ คนเฮาบ่ได้ฝึกปฏิบัตินี่มันก็ซ้ำธนูสองดอกเข้ากายแล้วก็เข้าใจอีกดอกหนึ่งพู้น แต่ว่าผู้ประพฤติปฏิบัติรู้เข้าใจแล้วบ่ว่าเป็นขั้นเป็นขั้นไปถึงบ่พ้นทุกข์ถาวรก็พ้นทุกข์เป็นลำดับไปเพิ่นรู้แล้ว ความเจ็บความปวดมันก็อยู่แค่ร่างกายบ่ได้ยึดถือในร่างกายเจ็บปวดมันแม่นเฮาบ่บ่แม่นเด้ล่ะมันเป็นกายเป็นวัตถุเท่านั้นเดี๋ยวมันก็แตกทิ่ม มันเป็นจั่งซั้นเดี๋ยวมันก็แตกทิ่มแตกสลาย ให้ให้เรียนรู้ความเป็นจริงไปเนืองๆอยู่จั่งซี้ล่ะเพิ่นว่าอาเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวว่าซั่น ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในมื้อนี้เด้ล่ะบ่แม่นมื้ออื่น ความตายนี่แขวนคอทุกบาทนั่งบาทยืนบาทนอนเด้ ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง ถ้าว่าแขนคอถูกบาดย่างอย่างเดียวเอ้ากูสินั่งเอาดอกสิว่ามันบ่แม่นอืมจังซั่นตัวแขนคอทุกอิริยาบถนั่นล่ะนั่นความตายมันจังซั่นล่ะบ่ฮู้เด้บางคนเห็นหน้าอยู่จังซี่มื้อเช้าไปแล้วก็มีเป็นจังซั่น ให้เฮาพวกเราทั้งหลายได้พิจารณาลงอย่าประมาทกันถ้าประมาทเพิ่นว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายว่าซั่นปมาโทมัจจุโนปะทังเพิ่นว่า ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย มันก็คือคนตายแล้วนั่นล่ะคนประมาทน่ะคนตายแล้วเฮ็ดหยังได้บ่ล่ะบ่คือคนเป็นเด้คนเป็นยังมีรูปนามกายใจที่สิเรียนรู้ความเป็นจริงอยู่ คนตายบ่แม่นว่าสิลุกกลางจางขึ้นจากโลง หัวล้านหัวดอนหัวดำนี่ลุกออกจากโลงกลางจางออกแล่นหนีกระโพกก็บ่แม่นผีก็ได้ <laughs> เป็นจังซั่น <laughs> อืมลุกกลางจางตื่นกระโพกกันนะอืม ลุกก็บ่ได้เด้ล่ะแต่ว่าจักเถิกจักเทียนอัดปากอยู่นั่นน่ะลุกบ่ได้ตายแล้วอืมมีแต่เขาสิเอาไฟจูดจี้ว่าซั่น จูดจี้ก็เป็นธาตุว่าซั่นเป็นธาตุดินไปเป็นขี้เถ้าไปขี้เถ้ามันแม่นเฮาบ่ล่ะบ่แม่นมันเป็นดินเอาไปเทไปใส่เหง้าไม้ แฮ่งงาม ใส่เหง้าม่วงพู้นเหง้า ลำไย ก็สิงามเด้เนาะดกพร้อมนั่นเป็นธาตุดินไปสลายไปนั่นล่ะ พวกเฮาทั้งหลายก็ให้พิจารณาอย่างนั้นชีวิตเฮาก็มีส่ำนี้ล่ะสิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือคุณงามความดีบ่ว่าทานศีลภาวนาแต่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เป้าหมายของพุทธศาสนาก็คือความพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงก็คือให้พวกเฮาทั้งหลายได้มีสติสัมปชัญญะมีสติปัญญาได้พิจารณาเรียนรู้ความเป็นจริงของโลกของชีวิตของกายของใจแล้วก็สิเข้าใจคำว่าทุกข์ความทุกข์ก็คือร่างกายจิตใจหรือความบ่สบายกายบ่สบายใจนั่นล่ะมันเป็นทุกข์ของมันโดยอัตโนมัติโดยโดยถาวรอยู่แล้วเฮาจั่งใดเฮาสิถอดถอนออกจากกองทุกข์ได้ บ่ยึดมั่นจากกองทุกข์ได้ก็ให้พวกเราตรวจตาพิจารณา พอเฮารู้ทุกข์แล้วสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์มันก็เป็นอันละไปเองดอกบ่บ่จำเป็นต้องไปละดอกโอ้สมุทัยกูสิละจั่งใดน้อ บ่จำเป็นพอเฮารู้ทุกข์แจ่มแจ้งแล้วสมุทัยมันก็เป็นอันละนิโรธก็คือความดับมันก็สิเกิดขึ้นเป็นขั้นเป็นขั้นไปแล้วแต่จิตใจของบุคคลนั้นๆสิไปถึงขั้นใดอันนี้เรื่องของธรรมะภายในพวกเราทั้งหลายได้พิจารณานี่แหละชีวิตก็มีส่ำนี้ให้ตรวจตาพิจารณารักษาคุณงามความดีไป ก็สิจิตใจเฮาก็สิได้จากความเศร้าหมองความบ่ดีบางคนแต่ละวันแต่ละคืนก็โอ้ยทุกข์ยากลำปากกำกินมันหมกคันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้ทุกข์บ่มีเสื้อผ้าปาหันดีพอลีอยู่ทุกข์บ่มีข้าวอยู่ซ้อนนอนลี้อยู่บ่เป็น เฮ็ดจน บ่มีเวลาเข้าวัดเข้าว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นเลยเฮ็ดไว้ว่าแต่ละเดือนให้มีวันพระสี่ครั้งก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมทั้งหลายเข้าวัดเข้าว่ามาศึกษาธรรมะมาศึกษาเรียนรู้ธรรมะพระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นก็สิได้อบรมสั่งสอนพูดธรรมะเผยแผ่เผยแผ่ประกาศธรรมเพิ่นว่าเป็นการประกาศธรรมบ่แม่นว่าฮู้แล้วมีความสามารถบ่พูดบ่นั่นมันก็บ่ได้เทียนอย่าให้มันดับแค่เล่มเดียวให้ต่อกันไปเรื่อยๆต่อลูกต่อหลานให้บอกประกาศต่อไปสิ่งใดที่เฮาฮู้แล้วเฮาก็ต้องประกาศต่อเป็นการประกาศศาสนาไปในตัวถ้าบ่มีญาติโยมบ่มีพุทธบริษัททั้งหลายนี่ล่ะภิกษุภิกษุณีภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาแล้ว ธรรมะผู้ใดล่ะสิทรงไว้ มันก็มีแต่ต้นไม้เท่านั้นแหล้ว ทรงไว้ สัจธรรมอยู่ความจริงของมันแต่บ่มีผู้สืบต่อก็เป็นอันล่มไปแต่ว่าความจริงแล้วก็สัจธรรมมันก็บ่หายไปไสแต่ว่าผู้ที่สิรักษาผู้ที่สิสืบต่อมันบ่มี นั่นล่ะจึงว่ามีพระเจ้าพระสงฆ์เป็นผู้ประกาศธรรมให้พากันทั้งหลายได้พิจารณาพิจารณาแล้วให้เห็นให้กระเตื้องจิตใจของตัวว่าแต่ละวันแต่ละคืนเออวันพระสี่วันพระนี่กูต้อง ไปฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติเปิดโอกาสให้เจ้าของได้ไหมอืมถ้าบ่เกิดโอกาสให้เจ้าของตายถิ่มซื่อๆเด้ พูดนี่คือพูดความจริงบ่แม่นพูดใส่ผู้ใดพูดความจริงพระพุทธเจ้าต้อง เพิ่นสอนให้พูดความเป็นจริงบ่ให้หลอกลวงต้มตุ๋นพูดจั่งซี้ก็บ่ได้หวังลาภยศสักการะกับญาติกับโยมพูดเพื่อจะประกาศธรรมะให้ท่านทั้งหลายได้ เข้าใจ ธรรมะที่แท้จริงธรรมะที่สูง ตั้งแต่เบื้องต้นพู้นละทานศีลภาวนา ก็จากที่ความเศร้าหมองในจิตในใจมันมี มันมืดเด้ล่ะ จากมันมืดมันก็สิค่อยสว่างไสวขึ้นเพราะการได้ยินได้ฟังนั่นล่ะเพิ่นจึงจัดว่าอานิสงส์แห่งการฟังธรรมบางคนอาจสิบ่เคยฟังในสิ่งที่บ่เคยฟังเพิ่นว่า หรือได้ฟังแล้วบ่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจชัดก็บรรเทาความสงสัยสุดท้ายจิตใจของเราก็ผ่องใสจนถึงความบริสุทธิ์ได้พู้นละสำหรับมื้อนี้พูดธรรมะก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาขอยุติเพียงแค่นี้เอวัง
สาธุ พุทธาสุโภธิตา สาธุ ความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้าสาธุ ธรรมะสุธรรมตา สาธุความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรมสาธุ สังฆสุปฏิปติสาธุ ความปฏิบัติดีจริง ของพระสงฆ์อาโหพุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริงอาโหธัมโม พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโหสังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาหังพุทธังจาธัมมังจาสังฆังจาสรณังคตา ข้าพเจ้าถึงแล้วซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง อุปาจิตตังเทเสติงภิกขุสังฆัสสะสัมมุทา ข้าพเจ้าขอแสดงตนว่าเป็นอุบาสิกา ในที่จำเพาะหน้าพระภิกษุสงฆ์ เอตังเมสรณังเขมังเอตังสรณังมุตตมัง พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าอันเกษม พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งอันสูงสุด เอตังสรณมาคังมาสัพพะทุกขาปมุจเย เพราะอาศัยพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งข้าพเจ้าพึงพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ยะถาพลังเจริญยหังสัมมาสัมพุทธศาสนัง ข้าพเจ้าจะประพฤติ ซึ่งพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสมควรแก่กำลัง ทุกขนิสรณเสวะปฏินิสังอนาคเต ขอข้าพเจ้าพึงมีส่วนแห่งพระนิพพานอันเป็นที่ยกตนออกจากทุกข์ในอนาคตกาลเบื้องหน้านู้นเถิด